Now exercises อ้าวเรียนมาแล้วรู้แค่นี้พอม.1 นะคะแค่นี้ก็เหนื่อยแย่แล้วนะมีตั้ง 8-9 ตำบลนะคะเมื่อกี้บอกครู ตอนนี้มีกี่ตำบล 7 ตำบลรู้แล้ว Fill in the blanks เติมคำลงในช่องว่าง to complete the sentences นะคะ เติมคำลงในช่องเพื่อเติมประโยคให้สมบูรณ์ Number one หัวหิน is a in ประจวบคีรีขันธ์เป็นอะไรในประจวบ เป็นอำเภอ อำเภอคือคำว่าอะไรคะศัพท์คำว่าอำเภอ district in ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดแน่นอนใช่ จังหวัดคืออะไรคะ province province repeat after me district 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 province province อ่านประโยคพร้อมกันค่ะ number one is a district in ประจวบคีรีขันธ์ อ้าวครูตกไปตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูแก้นิดหนึ่ง ดูตกสไลด์ไปตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแก้นิดหนึ่งค่ะ ตกตัว B ไปตัวหนึ่ง นะหัวหิน is a district in ประจวบคีรีขันธ์ province number two เขาบอกว่าอะไรคะ หัวหิน is a large town เป็นเมืองที่เป็นไงคะ ใหญ่ on เห็นไหมเมื่อกี้เราเรียนแล้ว on บนอะไรชายฝั่งใช่ไหม ฝั่งไหนทิศอะไรด้วย on the west coast of the Gulf of Thailand แสดงว่าเรียนมาจำได้ อ่านพร้อมกันค่ะ number two read together หัวหิน is a large town on the west coast of the Gulf of Thailand อันนี้ในเรื่องมีไหมคะ ศัพท์ที่สอนไปมีไหมคะ มีนะคะ number three ไปดูข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ต้องอ่านพร้อมกันค่ะ It is located about 200 kilometers to of Bangkok เมื่อกี้ก็เรียนไป to ทางไหนของกรุงเทพ South spell south สะกดคำว่า south หน่อยค่ะ S O U T H read again อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ It is located about 200 kilometers to south of Bangkok มันตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ ไปทางใต้ของกรุงเทพประมาณ 200 กิโลเมตร และข้อ 4 ง่ายมาก It is divided into seven seven อะไร หัวหิน is divided into seven คำว่าอะไรคะ sub districts together. It is divided into seven sub districts. Again. Again. หัวหินนะคะ แบ่งออกเป็นตำบล7ตำบลนะคะ Number 5, the district to the north is เขาบอกว่าอะไรคะ district อำเภอที่อยู่ทางเหนือคืออะไรอำเภออยู่ทางเหนือของหัวหินคืออะไร ทางเหนือก็ทางนู้นไปทางนู้น คืออำเภออะไรคะ ชะอำชะอำ And the district to the south is south ตรงข้ามกับเหนือเลยทางใต้คืออะไรคะ ปราณบุรีนะใครไม่ได้แย่แล้วนะศัพท์สั้นๆนะคะ อีกสองข้อสั้นๆค่ะ The border to the ชายแดนอาณาเขต ไปทางไหนก็ไม่รู้แหละ is the Union of Myanmar สหภาพพม่า ทางไหนเอ่ย ออกตกเหนือใต้ไปแล้ว หรือออกหรือตก ทางไหนคะ ตกคืออะไรคะ West นะ และข้อสุดท้าย There are many ways to get to หัวหิน มีวิธีการเดินทางมาหัวหินหลายวิธีการด้วยกัน It takes 4 hours by train 4 ชั่วโมง ต้องเดินทางโดยทางรถไฟ เป็นไงคะวันนี้ พอได้ไหม ชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ famous people and festivals in หัวหินนะคะ บุคคลสำคัญแล้วก็เทศกาลที่เรามีกันในหัวหินว่ามีอะไรบ้าง วันนี้หวังว่านักเรียนคงจะทราบแล้วว่าหัวหินไม่ได้มี 9 ตำบล ไม่ได้มี 5 ตำบล ไม่ได้มี 6 ตำบลนะคะ วันนี้มี 7 ตำบล การเดินทางมาอย่างไรที่ตั้งนะคะ อาณาเขตทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกติดกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ชื่ออ่าวไทยชื่อว่าอะไรใช่ไหมคะ ก็ได้คำศัพท์พอประมาณนะคะ Class, any questions? ใครมีคำถามจะถามครูบ้างวันนี้ That's all for today. Goodbye. See you next week.